สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพิ่งหายจากการเป็นหวัดค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังจะเดินไปที่ไปรษณีย์นะคะ จะไปส่งเอกสารนะคะ มาเล่าถึง คือมีคนคนคือคนไทยเรานะคะ ยังมีความจำในเอ่อในการที่ว่ามีสามีฝรั่งนะคะ ว่า สามีฝรั่งนะคะคุณต้องมาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวฝรั่งแก่ โยลันดาฮอย <laughs> ทำวิดีโอ แจ็คชีส เจอเพื่อนพอดีเดินมาเจอเพื่อนพอดีอ่ะ เจอเพื่อนที่ทำงานพอดีนะคะ เป็นทำงานพยาบาลด้วยกันนะคะ อืม คือคนไทยอ่ะยังมีความเชื่อผิดๆอยู่ว่า ฝรั่งเฒ่าอ่ะ ชอบไปเอา สาวๆมาเลี้ยงดูตอนแก่ไปเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวน่ะ อันนี้มันยังเป็นความเชื่อที่ผิดๆอยู่นะคะทุกคน จริงๆแล้วคือ เอ่อ พวกหนุ่มหนุ่มๆที่วัยเกษียณแล้วอ่ะเขาก็ ก็ก็ยังไงอ่ะคือเขาเหงาอ่ะบางคนที่เขามีคู่อยู่เขาก็ไม่ได้ที่ต้องไปหาเมียคนไทยแต่บางคนที่เขาแบบไม่มีคู่เนาะเขาก็แบบเหมือนเขาเกษียณแล้วก็อยากจะหาคน เอ่อใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอย่างประสบการณ์ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะที่พี่เห็นมาคือ มันไม่ได้เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวกันหรอกค่ะเพราะว่าสถานดูแล เอ่อ ว่าจะข้ามตรงนี้เดี๋ยวรถเฉี่ยวเอาไม่เอาเราต้องข้ามทางม้าลายนะคะ คือเอาถึงไหนละ คือแล้วจากประสบการณ์ตรงของตัวเองนะคะ คือ เอ่อผู้สูงอายุเนี่ยที่เขาเกษียณอายุไปเนาะเขาก็จะแบบเหมือนเขาอยู่คนเดียวแล้วก็หา คืองานไม่ได้ทำแล้ว ตอนนี้คือเขาจะหาคู่ชีวิตแบบ เวลาไปเที่ยวแล้ว อาจจะมีการ take care ดูแลกันนิดๆหน่อยๆนะคะ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบต้องเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว ถ้าถึงแล้วถึงขั้นที่ว่าต้องเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวแล้วก็ อันนั้นน่ะคือเขาจะต้องเข้าไปอยู่ในศูนย์ พยาบาลผู้สูงอายุแล้วนะคะ ตอนนี้คือลมแรงมากทุกคน ผมพัดผมปลิว อันนี้คือหมู่บ้านที่พี่อยู่นะคะเมืองโอสเตน ช่วงนี้อาจจะได้พาทุกคนไปเที่ยวนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้คืองานเยอะค่ะทำงานทุกวันเลย คนที่นี่น่ารักนะคะเวลาเราเดินไปไหนมาไหนเขาก็จะ รอข้ามได้ไหม เดี๋ยวจะพาทุกคนไปซื้ออาหารนะคะวันนี้วัน วันนี้คือวันศุกร์นะคะแล้วก็ มันก็จะปิดเร็วเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันเสาร์อืมเสาร์อาทิตย์เสาร์วันวันเสาร์เปิดครึ่งวัน นะคะ ช้อปปิ้งช้อปปิ้งทุกที่นะคะคือวันเสาร์เขาจะเปิดประมาณครึ่งวันแต่ถ้าเป็นเมืองท่องเที่ยวเขาก็จะเปิดเต็มวันเนาะ แต่แถวบ้านพี่ก็คือวันนี้ เขาปิดประมาณห้าทุ่ม เอ้ยไม่ใช่ห้าโมงเย็นแล้วก็วันเสาร์เขาก็ปิดประมาณเที่ยงนะคะวันอาทิตย์ก็คือทุกที่ปิดหมดนะคะถ้าเกิดใครจะ ตุนอาหารไว้ในสำหรับ เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ต้อง มาซื้อกันถ้าใครมีเวลาว่างก็มาซื้อวันเสาร์ช่วงเช้าเท่านั้นนะคะแต่พรุ่งนี้พี่ทำงานนะคะพี่ไม่มี เวลามาซื้อกับข้าวพี่ก็เลยจะมาแวะมาซื้อวันนี้ก่อนวันนี้คือวันศุกร์ อันนี้ก็จะเป็นธนาคาร ที่หมู่บ้านนะอันนี้เป็นธนาคาร ส่วน ข้างหน้าที่คนเห็นเนี่ยก็จะเป็น โคฟซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่เลยนะคะ เห็นปะ เออเข้าไปข้างในอาจจะไม่ได้ ถ่ายรูปนะคะเพราะว่าเออ ข้างในซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเนี่ยเขาก็จะห้ามถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวขอไปซื้อของก่อนนะคะเดี๋ยว ออกมาเล่าประสบการณ์กันใหม่ มาเล่าเรื่องของข้ออ่าฝรั่งแก่หา เมียคนไทยไว้เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวนะแป๊บหนึ่งซื้อของแป๊บ โอเคค่ะทุกคนซื้อของเสร็จแล้วนะคะเมื่อกี้เราพูดถึงไหนกันแล้วพูดถึงว่า เอ่อผู้สูงอายุเนาะคนวัยเกษียณนะคะทำไมเขาไปชอบหาผู้หญิงไทยมาเป็นภรรยาเพื่อมารับใช้ เป็น ขี้ข้าทำกับข้าวอาหารคอยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวนั้นจริงไหมนะคะ บอกเลยว่าไม่จริง ไม่จริงเลยนะคะบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ไม่จริงนะคะ เพราะว่าคนที่เนี่ยถ้าเกิดคนที่เขามีคู่อยู่แล้วเขาก็จะไม่ไปหาผู้หญิงไทยมาแต่งงานหรอกถูกไหมคะสำหรับคนที่เขาแบบ เอ่อ ภรรยาจะตายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาแก่มาเขาก็ต้องอยากหาคู่เที่ยว หาคู่ เอ่อ ไว้คอยดูแลกันยามแก่เฒ่านี่มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะส่วนมากเขาจะหาคู่เที่ยวมากกว่า นะคะ ส่วนจะเช็ดขี้ จะเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวนั้นไหมนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่ถ้าเกิดแก่มากๆจริงๆแล้วเขาก็จะไปอยู่บ้านพักชรานะคะเพราะว่า เขาก็จะมีสวัสดิการดีๆเออเขาก็จะไม่ให้เมียเขาดูหรอกเพราะว่าถึงณตอนนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งไปที่ บ้านพักคนชรานะคะ เมื่อกี้แวะไปซื้ออาหารมานะทุกคนแล้วก็ คือของแพงขึ้นเป็นสองเท่าตัวเลยจริงๆนะคะของยุโรปตอนนี้คือแพงมากหลังจากช่วงโควิดผ่านไปนะคะเศรษฐกิจยุโรปก็ แย่ลงหลังจากที่เอ่อ ยุโรปเขาทำสงครามกันกับรัสเซียเนาะ แล้วก็มันก็จะเป็นผลพวง เอ่อกระทบกันไปแบบ เป็นเศรษฐกิจล้มแบบลูกระนาดอ่ะเออ เพราะช่วงนี้มันก็จะมีปัญหาแบบ เอ่ออะไร รัสเซียรบกันกับเอ่อยูเครนนะคะแล้วก็สหรัฐอเมริกาก็ช่วยเอ่ออิสราเอลในการรบกับพวกฉนวนกาซาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยทำให้เศรษฐกิจยุโรปช่วงนี้ แย่มากนะคะแล้วก็ค่าครองชีพก็แพงแพงนะคะตอนนี้ แต่ใดๆนะคะการหาผัวฝรั่งหาผัวยุโรปมันดีอยู่แล้วนะคะเพราะว่าการจัดการบริหารการจัดการของ ที่นี่เขาดีมากๆจริงๆในการสวัสดิการ ต่างๆนะคะสำหรับ ใครอยากได้มีสามีถือว่าเป็นบุญละกันที่ได้มีสามีฝรั่งชาวต่างชาติยังไงเขาไม่ทิ้งให้เราลำบากหรอกค่ะ นะคะ ก่อนจะได้เช็ดที่เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวก็เช็ดไปเถอะนะก็ถือว่าเป็นผัวเรานะ แต่ยังไงเขาก็ต้องทิ้งมรดกก้อนหนึ่งไว้เธออยู่แล้วถูกไหม เอออ่ะตอนนี้ ถึง ไปรษณีย์แล้วขอแวะ ส่งไปรษณีย์แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะทุกคนออกจากเอ่อที่ทำการไปรษณีย์แล้วนะคะแล้วก็ข้างในเขามีขายเอ่อพวก เอ่อเขาเรียกอะไรอะเครื่องประดับนะคะแล้วก็โอ้โห นานแล้วก็เริ่มจะ นึกภาษาไทยไม่ออก ก็มีเครื่องประดับอันนี้เป็นหินแท้นะคะ เออ แล้วพี่ก็เป็นคนเชื่อในเรื่องหินนะคะก็ สามีก็เชื่อในเรื่องหินเช่นเดียวกันนะคะมันจะช่วย ในการ โอ้โหลมแรงมาก เขาเชื่อเรื่องหินมันจะเพิ่มในการชะล้างในสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะคะแล้วก็ปรับสมดุล ต่างๆในร่างกายของเรานะคะพี่ก็เชื่ออ่ะพี่ก็ซื้อหนึ่งเส้นมาให้พี่แล้วก็อีกเส้นหนึ่งว่าจะไปฝากสามีนะคะ สาวสวย โผล่หน้าต่าง ออกมาโชว์นม อ่ะให้ดูชมวิวที่หมู่บ้านนิดนึง โอ้โหลมแรงมากทุกคน โอเคค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแค่เรื่องสั้นๆนะคะก็คือแบบว่า ใครอยากได้สามีฝรั่งพี่ก็แนะนำเลยว่ายังไงก็ดีอยู่แล้วนะคะถึงจะเป็นฝรั่งแก่อะไรยังไงก็ก็ช่างเถอะนะคะแต่ยังไงก็ รับรองว่าคุณไม่เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวฟรีอยู่แล้วนะคะเขาต้องมีมรดกสักก้อนหนึ่งอ่ะให้คุณทิ้งไว้คุณอยู่แล้วนะคะ เอาที่แน่ๆการันตีได้เลยว่า คนที่ได้สามีฝรั่งไม่ได้มาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเขาหรอกค่ะ นะคะ หาสามีฝรั่งได้หาเลยบอกเลยยิ่งเป็นฝรั่งยุโรปนะคะดีมากนะคะสวิตเซอร์แลนด์ยิ่งดีไปใหญ่เลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ